Well, do you wanna dance and hold my hand? Be me, baby, I'm your man. Oh, baby.
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่เบรกที่สี่แล้วนะคะโซนนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งของกินแล้วก็มีทั้งเสื้อผ้าด้วยนะคะนี่เห็นไหมหมูปิ้งกระเพาะปลาเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเกดขอแอบไปชิมก่อนดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
Wanna dance? Do you wanna dance? Do you wanna dance?
ค่ะคุณผู้ชมเดินกันมาจนถึงสักพักนึงแล้วนะคะ เกดก็แอบเห็นค่ะนี่เลยมีรถไฟด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกเกดนะคะจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ารถไฟโบกี้นี้มีอะไรกันบ้างค่ะไปเลย โหยคุณผู้ชมแล้วเกดก็กำลังขึ้นมาจะบอกว่าโบกี้ที่นี่เขาใหม่ไม่ใช่ใหม่สิเขาเรียกว่ายังยังไม่เก่าอะค่ะยังดูดีอยู่เลยอะ เดี๋ยวขอไปดูข้างในกันนะ เร็วตามมา ชวบ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะที่นี่ที่นั่งเยอะมากเลยอะดูดิฝั่งนู้นก็มีข้างหน้าก็มีเยอะมากจะบอกว่าที่นี่นะคะเขาได้ดึงความเป็นรถไฟก็คือนำโบกี้ต่างๆเนี่ยมาประดับตกแต่งในตลาดนัดรถไฟแห่งนี้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆเลยอะใครเป็นคนคิดอะเก่งมากเลยอะทำให้ตลาดนัดดูคลาสสิกแล้วก็ดูดีอุ้ยเก๋เก๋เก๋
Feeling as good as love, you could, you can. Into a place where thoughts can bloom. Into a room where it's nine in the afternoon. And we know that it could be, and we know that it should. And you know that you feel it too. 'Cause it's nine in the afternoon, and your eyes are the size of the moon. You're good 'cause you can, so you do. We're feeling so good just the way that we do when it's nine in the afternoon. Your
ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะเขาก็มีโบกี้รถคอยบริการไว้สำหรับใครที่หิวแล้วก็ซื้อของนะคะขึ้นมาทานนั่งทานที่นี่ได้ด้วยเลยนะคะนี่นะถ้าลูกเกดไม่กลัวอ้วนนะจะซื้อมากินที่แหลกเลยอืมมันไส้จริงเลยไม่มีเงินด้วยจน แซด มองข้างนอกมีอะไรกินมั่ง อุ้ยน่ากินกันเลยอ่ะ
Hey, Jay Sean.
Sean Paul.
Yeah. Let's go. Ah, this one right here. Alright.
For the ladies, ladies, you wanna take it back?
Alright. Oh no.
Dirty, yeah. Oh, holla at him, Jay.
I've been thinking about you and how we used to be. Yeah.
ค่ะคุณผู้ชมจะบอกว่าที่นี่นะคะมีเสื้อผ้ารถเก่าของเล่นของใช้เยอะมากเลยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบของเก่าในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะเกดจะบอกว่าที่นี่แหละค่ะ ตลาดนัดสวนรถไฟนี่แหละค่ะ เป็นหนึ่งที่เลยนะคะ ในใจของคุณผู้ชม เอาเป็นว่าลูกเกดเหนื่อยมากแล้วนะคะ ขอขอบคุณเลยดีกว่านะคะ กับสถานที่ก็คือตลาดนัดสวนรถไฟนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะกับ ทรีบอร์ดแบนค่ะ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสูงโมโนกรุ๊ปค่ะ ผู้สร้างสรรค์รายการดีๆ มีคุณภาพ รวมไปจนถึง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มไทย ดอท คอม เอ็ม ไทย โดนใจทุกคลิก และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลย Command N ค่ะ กับทีมงานระดับ Professional อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมลูกเกดและรายการ ALLURE Selection ได้ทาง ALLURE Channel ค่ะสำหรับวันนี้ลูกเกดหมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
It's good to see you again.
มีกองเชียร์ด้วย
How are you? How you doing? And how about we? Don't let this happen again. There's nothing left to say. Don't waste another day. Just you and me tonight. Everything will be okay. If it's alright with you, then it's alright with me. Baby, let's take this time. Let's make new memories. Do you remember? Remember? You remember? Yeah. All of the times we had. Remember? Do you remember? Remember? All of the times we had. Bring it back.